มัมหมี่ของน้องเนยต้องดูคลิปนี้นะคะ เพราะวันนี้พี่เจ้าจะมาอวดกล่องที่ใหญ่มาก นี่ก็คือกล่อง JisuLife x Butterbear Limited Gift Box นั่นเองนะคะ มาเปิดกล่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าในนี้จะมีอะไรบ้าง ซึ่งพี่เจ้าก็แอบแง้มดูแล้วนิดหน่อยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ออกมา เพราะว่าอยากจะรอมาเปิดพร้อมทุกคนในวันนี้ ชิ้นแรกที่จะหยิบออกมานะคะ นั่นก็คือ ถุงกระดาษน้องเนยค่ะทุกคน น่ารักมาก สายเขาจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ความใหญ่โตก็คืออลังการมาก แล้วก็เป็นถุงที่กว้างมากนะคะ ตรงนี้ก็จะมีลายขนมของน้องเนยด้วยนะทุกคน แล้วด้านหลังก็จะมีคำว่า JisuLife กับ Butterbear กล่องนี้นะจะแกะแล้วนะทุกคน ดูในรีวิวแล้วน่ารักแล้วนะ แต่ว่าของจริงที่ได้อะ มันต้องน่ารักมากกว่าที่เราเห็นจากการรีวิวของคนอื่นแน่ๆเลยทุกคน นี่เลยค่ะ เป็นกระเป๋าที่น่ารักมากจริงๆอ่ะ แล้วก็เนื้อสัมผัสเขาดีมาก ตรงหูจับตรงเนี้ยนิ่มมากๆ แล้วก็จับได้ถนัดมือเลยค่ะ รูปทรงก็คือสวยงาม เป็นกระเป๋ารูปบ้านของน้องเนยนั่นเองนะคะ ข้างหน้าก็จะมีเป็นลายน้องเนยแบบนี้น่ารักมาก ด้านในเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีความกว้างที่ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ บอกได้เลยว่าถ้าใครมีเซตนี้อยู่ในมือนะ คุ้มมากค่ะ ตรงนี้จะมีปักคำว่า feel good นะคะ แล้วก็จะมีข้อความเล็กๆตรงนี้ด้วยนะ บริเวณขอบกระเป๋าก็จะมีตัวพลาสติกสีเหลืองที่ทำทรงให้ได้ทรงรูปบ้านของน้องเนย น่ารักมากๆ มาดูชิ้นต่อไปที่เป็นไฮไลท์ของกล่องนี้กันค่ะ มาแกะพร้อมกันเลยนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นตัว Cooling House นะคะ บ้านน้องหมีเนย มีความตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือเราจะได้เห็นพร้อมกันเลยนะคะ ชาดา อุ๊ย น่ารักมากเลยทุกคน รูปทรงของเขาก็คือบ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านข้างจะมีรูปของน้องหมีเนยอยู่นะ เป็น Butterbear Cool House นะคะ ด้านหลังก็จะมีรูปของน้องเนยเหมือนกันนะ น่ารักมาก น่ารักมากๆ แล้วตัวกล่องก็คือมีความแข็งแรงทนทานมากๆ ที่จับตรงเนี้ยมีความนุ่มนิ่มน่ารักมากเลยอ่ะ ซึ่งพี่เจ้าไม่กล้าเอาไปใช้ข้างนอกนะทุกคน เพราะว่ากลัวจะเปื้อน แล้วก็ตรงหลังคาบ้านน้องเนยอะค่ะ เหมือนเขาจะเป็นตัวกำมะหยี่ เป็นผ้ากำมะหยี่สีฟ้าที่น่ารักละมุนมาก จับแล้วให้สัมผัสที่ดีมากเลยนะ แล้วก็มีรูปเจ้าน้องเนยตรงนี้ด้วย น่ารักที่สุด พอเปิดหลังคาบ้านออกมาก็จะเจอแค่ความว่างเปล่านะจ๊ะ ซึ่งตรงเนี้ยสามารถเอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกของเราได้เลยอะ ออกแบบมาได้แบบน่ารักมากอะ มาดูที่ลิ้นชักทั้งสามช่องกันดีกว่าค่ะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ขอเปิดที่ช่องแรกเลยนะทุกคน เฮ้ย ช่องแรกก็คือ พัดลม JisuLife นั่นเอง น่ารักมากเลยอะ แล้วก็เนี่ยสามารถดึงออกมาเป็นชิ้นเป็นอันได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นอะไรที่จับได้แบบถนัดมือมากๆนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดดูซิ อุ๊ยมีเสียงด้วยอะ อันเนี้ยปรับความแรงของพัดลมได้ถึง หนึ่งร้อย ระดับเลยนะ แล้วก็ชาร์จไวประมาณ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง ก็ได้ใช้ยาวๆเกือบทั้งวัน ถ้าจำไม่ผิดก็คือได้ประมาณ สิบหก ชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่คุ้มมาก แล้วตอนนี้ก็คืออากาศมันก็ร้อนอบอ้าวเนาะ การมีพัดลมไว้สักเครื่องหนึ่งพกพาไปข้างนอกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบช่วยชีวิตได้เยอะมากๆเลยนะ วัสดุของเขาอะดีมากเลยอะ แล้วก็มีเจ้าตุ๊กตาหมีน้องเนยอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ น่ารักมากจริงๆ โอ๊ยตายแล้ว น่ารักอะไรขนาดนี้คะลูกคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหมุนปรับระดับแรงของพัดลม ตรงนี้ก็จะเป็นรูปยายน้องเนยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะมีขนมของยายน้องนะ ความน่ารักนี่คือพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสายสำหรับเอาไว้ห้อยเวลาที่เราพกพาไปข้างนอก วัสดุดีมาก พรีเมียมมาก น่ารักสไตล์น้องเนยจริงๆ ช่องนี้ก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะทุกคน คือเขาใช้วัสดุดีมากอะ กล่องทุกช่องมีความแข็งแรงทนทานเลยค่ะ เรามาดูกันว่าน้องคืออะไร อุ๊ย อันนี้คุ้นๆว่าจะเป็นแท่นวางพัดลมอะคริลิกนะคะ เฮ้ยทุกคน น่ารักมาก เดี๋ยวโผล่มาแค่แท่น แต่ว่ายังมีอะไรอยู่ในนี้อีก ซึ่งในนี้นะคะก็จะเป็นน้องเนย และไอติมของน้องเนย แล้วก็เครื่องดื่มของน้องเนย เราก็จะมาประกอบกันได้แบบนี้เลย นี่ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน อุ้ยมันดีอ่ะ แล้วอันนี้อีกหนึ่งอันล่ะ เอาไว้ไหนดีอ่ะ นี่เลยจ้า น่ารักมาก เอาวางไว้บนโต๊ะทำงานได้เลยอ่ะ น่ารักไม่ไหวจริงๆทุกคน เซตเนี่ยต้องมีจัดไปค่ะ Limited Gift Box นะคะ ดีมากจริงๆ สุดท้ายแล้วมาดูที่ลิ้นชักชั้นล่างกันเลยนะจ๊ะ โอ้ แน่นมาก น่ารักไม่ไหว เอาออกมาเลยดีกว่า ข้างในก็คือของนี้น่ารักมากๆ มีอันแรกที่เราเห็นกันเลยนะคะ จะเป็นสติกเกอร์ของยายน้องเนย เขาจะมีซองให้แบบนี้ แล้วก็ออกมาก็จะเป็นสติกเกอร์ยายน้องแบบนี้เลยนะ เป็นสติกเกอร์ที่เขาเรียกว่าอะไรพี่เจ้าก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน มันจะมีความเป็นนูนๆเหมือนเป็นโฟมๆ แต่ว่ามีความแข็งแรงคุ้มค่าคุ้มราคาสไตล์น้องเนยเลยนะ และชิ้นต่อไป อันนี้น่าจะเป็นสายคล้องพัดลมนะ อุ๊ยน่ารักมากเลยอะ นี่แน่นอนว่าต้องมีน้องเนยแบบนี้ค่ะ น่ารักจริงๆเนี่ยด้านหลังก็จะมีคำว่า Butterbear กับ JisuLife นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเอาไว้คล้องกับพัดลมนะ มีความแข็งแรงมากๆ แล้วก็ตัวสายเนี่ยปรับความยาวของระดับสายได้เลยเอาที่เราถนัด แล้วลายเขาอะดูดิ น่ารักมาก เป็นลายน้องเนยตลอดทั้งสายเลย แล้วก็มีขนมนมเนยของยายน้องนะ น่ารักมากทุกคน วัสดุก็คือดีงามมาก อันนี้จะเอาไปคล้องแทนตัวคล้องบัตรนักศึกษาได้ไหมนะ และชิ้นสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ก็คือกล่องนี้เลย แอบเห็นด้านข้างและน่าจะเป็นสายชาร์จพัดลมนั่นแหละ มาเลยสายชาร์จก็ต้องมีความน่ารักสีเหลืองสดใสสไตล์น้องเนยอยู่แล้วนะคะ เป็นใยน้องเนยที่น่ารักมากๆทุกคน เป็นสีเหลืองที่น่ารักอะมันมีความสดใสอยู่นะ ความยาวของสายนี้ก็ยาวกำลังดีเลยนะคะ ไม่ได้เกะกะจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้สั้นจนเกินไปอุ๊ยยังไม่หมดอะ ในกล่องนะ ก็จะมีตัวคู่มือที่น่ารักมาก และชิ้นสุดท้ายที่อยู่ในกล่องนี้นะจ๊ะ แน่นอนว่าก็ต้องเป็นกระเป๋าผ้านั่นเองค่ะ เป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้น่ารักมาก มีลายทั้งสองด้านเลยนะคะ ด้านนี้จะปักคำว่า Butterbear กับ JisuLife เหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยายน้องเนยเต็มตัวที่น่ารักมาก ใช้วัสดุดีอีกแล้วนะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมราคาเขาถึงค่อนข้างสูง เพราะทุกชิ้นที่พี่เจ้าได้จับมารู้เลยว่าเขาเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพ แล้วก็ค่อนข้างที่จะพรีเมียมจริงๆค่ะ จะเอาไว้ใส่พัดลมพกพาไปข้างนอกก็ได้ หรือว่าจะใส่อื่นๆที่เราอยากใส่ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่จะกล้าใช้อีกทีไหมนี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าน้องเขาน่ารักมากๆจนไม่กล้าใช้อ่ะ กลัวมันเลอะอ่ะทุกคน และทั้งหมดนี้ก็คือ JisuLife x Butterbear Limited Gift Box นะคะ เป็น Gift Box ที่น่าลงทุนมากๆ เพราะว่ามีแต่ความน่ารักเต็มไปหมด แล้วก็วัสดุทุกชิ้นที่พี่เจ้าได้จับได้สัมผัสมา มีความพรีเมียม สมราคา สมมงความน่ารักของน้องเนยจริงๆค่ะ ถ้าใครอยากได้เซตแบบนี้บ้าง พี่เจ้าจะแปะพิกัดเอาไว้ให้ในคลิปนี้นะคะ ตามไปกดซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ แอบกระซิบนิดนึงว่าในช่วงที่เลขเบิ้ลเนี่ย จะได้ราคาที่ดีงามมากๆ ซึ่งเซตนี้พี่เจ้าได้ในราคาแค่ พันเจ็ดร้อย ต้นๆเองอะมันเป็นอะไรที่ดีงามดีต่อใจมากๆค่ะทุกคน ถ้าใครอยากได้นะ ตามไปกดเลยนะคะ เพราะว่าได้มาแล้วคุ้มค่าแน่นอน วันนี้มัมหมี่ก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะ แล้วก็ถ้าชอบในสไตล์การทำคลิปของพี่เจ้าก็ติดตามกันเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ จะไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจที่พี่เจ้าอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกค่ะ